สบายดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อจ้า
คือเว้ย เคยปอกมาก่อนบ่ สวัสดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้ เอาทุเรียนมาปอก
ปอกทุเรียนอีกแล้วพี่น้อง
สู่สาวอ้นกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนปอกเพิ่นน่ะเพิ่นปอกเป็นพี่น้อง หาแล้วปอกบ่เป็นนะเฮา
อืม พอได้อยู่แล้วอ่ะ
<laughs> เหลือหมากหนึ่งเลยพี่น้องแล้วก็เอามา
มันบวกมันอ่อนเนาะ โอ้เป็นแนวนี้เนาะ โอ้
อีแม่หามื้อน่ะ
เอาออกว่า เป็นบัวเนาะไม่ค่อย
ไปคุบปากกันจนว่า
งะข่อยจะเป็นคนงะเนาะ มีดเขาได้เอามาเนี่ย
ตาก็จนสิดูดออกอีแม่คุมปากดึงๆค่ะ
โอ้ขอบคุณ บ่เป็นเนาะกุมปากบ่เป็น
<laughs> บัวใหญ่ได้เนาะ
อืม 200,000ปลายเนาะอุ่น
200,000ปลายบ่
200,000อัน 4 6 4 24นี่น่ะสิ โอ้ โอ
เน่าเลย
้ใหญ่เนาะ
ยังว่าบัวใหญ่
เอาปาดอันนี้ออกก่อน
ทอ
มีดในเขาขาดเลยเนาะ ลุงได้ห้องลุง มากินน้ำ เอาน้องลุงมา
นางบ่อยากไปแล้ว
ฮะ นางเบื่ออะไรเต
รู้
นางก็กินดูแท้ดูว่าเนาะนางกันเนาะ มันอยากเนาะเนาะ
อยากเน่าเนาะมันเละไปแล้ว
หักมันคือบ่อยากสุกซะเนาะนี่แกะเอาดอกข่อยสิงะมัน
ได้บ่
ไหน
ตัดหมก
ทำเด้โอ้โอ้โอ้
บัวใหญ่บ่แม่
ใหญ่อยู่นี่โอ้บัวบักใหญ่บักใหญ่เนาะ
โทพี่น้องบัวบักใหญ่
บ่ชิมนะ
ชิมแล้วนะ สมราคามันอยู่นะ
พอดีบ่
อยู่เนาะอุ่นเนาะ หวานในมือหนึ่ง
เป็นหมากแล้วว่าแซ่บกว่าโตบ่เป็นหมากโตเขาแกะจักแบบใด
โอ้มันนี่บ่อุ่น
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิ
ปาดเป็นซื้อเสาคนพี่น้องเลย
ปาดทีละสิ มันอยากขนาดเนาะ ออกมาแล้วบี
อยู่ในก็มีเนาะ
นี่โอ้
สาวอุ่นปัดงามมาเลยเนาะ
เก่งเว้ยเก่งเว้ยคุณปาดงามมาเลย
เบิ่งซิมหน่อย
น้องนัทอยากซิมเอาขากล้องด้วยนะ เอ๊ะเดี๋ยวกูไปซิม
ได้ลายบัวอยู่พี่น้อง ลายบัวเติบ
ไปเอาอยู่เพื่อนเอาเด้อสองอันน่ะเด้อ
โทพี่น้องเอ้ย หวานคักได้ เท่าไหร่เลย
หวานอยู่ได้แซ่บเนาะ
คันสิซื้อเลยบ่ซื้อ
โอ้ยเละแล้ว
อันนี้เละเลยเนาะ
อันนี้เละบ่โอ้เสียดายเนี่ยเนาะ
โทเละแล้วซะเนี่ย
เละเขาสิกินเองดอก ให้พ่อเฒ่าวันกินอันเละนี่
<laughs>
ให้พ่อเฒ่าวันกิน
สร้างว่าแท้
ให้เรากิน
โท พี่น้องเอ้ย
โอ้คันเขาขายกับคุ้มอยู่ดอกเนาะซื้ออันเป็นบัวมึงพี่น้องชิมไหมครับ ชิมหมักอะไรมั้ง
คมอ่ะ
ผม
เละโพดกะโคมพี่น้องเอ้ยบ่เละกะ แข็ง
โอ้ยบัวใหญ่ขนาด
บัวมันเนาะ
โธ่
ตึ๊ก
เต็มเลยพี่น้องว้าโธ่
มันจะบัว
เรียบร้อย
เรียบร้อยบัดนี้
นัด
โดย
เก็บ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
กินทุเรียนกินทุเรียน
กินทุเรียนเลยพี่น้อง
กินทุเรียน หมากหนึ่งปลาคุ้มเนาะ
หมากบอกใหญ่ๆเลยนะน้องอ่ะ
คุ้มเนาะอ้นเนาะ
คุ้มเลยแหละซื้อนี่ฮะคอยซื้อยังบ่ได้บัวใหญ่ปานนี้ได้คอยซื้อฮะ
เอากินอ่ะ
คอยซื้ออันพันกว่า
บ่ อ่ะลองท้องลูก
โอ้ยหวานปากให้เฮาเลย
ปลา
หวานปากช่องไม่ลูกแล้วแนวนี้
แซ่บไหม
ครับแล้วอ้น กรอบพี่น้อง
ลูกไหน
ข้าวพรหวานเนี่ย เอาลงให้เพิ่นสามบัวให้บ่อยากกินทุเรียน ก็มาให้ยังก็เจ้าบ่อยากกิน เจ้าก็บ่ต้องกินลูกเอ้ย
ว้าวเลยนะ เพราะว่า FC นะขอเซลๆว่า
เว้า ขอแซวเอาไปให้น้องพรกินด้วยว่ะ
ให้น้องพรนะน้องพรนะ
น้องพรน่าอยู่ บัดเฮาเอาไปให้ผัดให้พี่น้องเอ้ย
มันบ่อยาก
บอกกิน
เพิ่นบ่อยากกินบางอย่างกันเนาะ
บ่แม่นดอก FC เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าน่ะอันเท่าพรน่ะบ่อยากทุเรียน บัดทางเฮาเพิ่นอยากให้กินอยากให้ FC เห็น
งั้นอยากให้กินของแซ่บ
เดี๋ยวว่าเอากี่ทีเนาะ มันบอก
อยากขมๆเนาะ
หมามคมบ่
มันเป็นหยังคือออกขมๆ
ชิมตัวนี้โดนหน่อย ชิมตัวนี้ตัวนี้บ่ได้ขมเลย
ของนี่คืออะไร
ชิมเบิ่งบ่ได้ขมตัวนี้ครับ
เขาเรียกอยากคมๆ
เนื้อปลากำงามนี่สับผัดขม คือสลักเจ้า
คมบ่ คือ ว่ามัน
ออกขมๆหน่อยหนึ่ง
คมหน่อยหนึ่งเนาะ
เป็นอย่างเนาะ เป็นน้ำมันอันนี้โพดบ่ ซุปโพดบ่
จับ
ไม่คมเลย
หมากเละๆมีให้จะคมบ่ล่ะ
มันตก มันก็คือแหน่นอยู่เนาะ
แน่นอยู่ในเนื้อมันกะ
ก็คือห่านใด
ห้างอยู่กันนำ
ไข่แดง
ทางไฟแดงสี่แยก แยกวงเวียน อันเดียวกันหรือเปล่า
ซื้อได้หมากปะโทอะไรเงี้ย
บอกว่าชื่อ
เดียว
หมากหนึ่ง
เป็นกับ
เป็นแพ็คแสนหักคนนั้น ชื่อสองแพ็คกัน
ไว้ให้บ่าว
เดี๋ยวไว้เราจะบัวหนึ่งก็พอเรา จะเรา ไปมาต่อ ยันเราอัน เราเป็นตังชงไปหาเรากินหลายเนี่ย
กินน้ำแม่นี่ลูกอ่ะ
เอาไปน้องพ่อน้องพ่อผ่านให้ลาบปากพ่อคนทราบมันไหน
โอ้พอคนละ
พ่อบอกหูจักของแพงเอามาพี่มาพี่เนาะ หัวเตอหัวเตอแล้วก็ได้กิน
เล็กน้อยบางคนเขากลัวหมักนะ
ที่เขาเลยหมักไง คิ้ว แล้วแหละกับไพ่ก็
ออกหวานๆนะกินเลยแซ่บๆเลยอ่ะ
เอามา
เนาะ
บวนหวาน
นี่ห้านนี่เด้อ อันนั้น อันนั้นที่แซ่บห้านอยู่อันปั๊มน้ำมันหลัดนะอ้น อิ่มแล้ววะลูก
อิ่มแล้ว
น้องอิ่มเลยพี่น้อง พันยังแน่มื้อนี่ฮะเรา FC ฟังดู
เออชื่อหรอวะคอยยังไม่ชื่อเลยฮะ
ซื้อนะ ยากนะเลขคุณสั่งในโทรศัพท์ติ่งๆไปรถ
พันว่าคอยพันเห็นว่าอุ้มลิง อุ้มลิงอุ้มห่อนไปห่อนมาค่ะเป็นเด็กน้อย ลิง ดื้อดื้อลิงนะกะ
หมาเด็กน้อยจ้ะ ลิงแล้วก็หมาแล้วก็เลขปลาขาวเด้อซื้อรถแหละ แมวบ้านน้ำ
หลายโตแท้
เดี๋ยวแล้วเอาไปเป็นหลายอย่างแล้วอ่อนเลย เนื้อ
คอยซื้อแต่ลิงแล้วค่ะ
ห่อน
กลับไปกลับมา
มันลูกก็อยากจะให้เลขแล้วนะ
เออ443เลขยัง
ห่าน
สัตว์ไปห่างไปเนาะ
443 43คาน เนื้อกินนี่นี่นี่บัวหนึ่ง กัน อยากคมนะพี่น้องนะ
บ่ขม
บ่คมบ่ แซ่บบ่ทอง
ใช่แล้ว
คมได้หนึ่ง สำหรับคม
จักจะกินหยังแต่ละมื้อเนาะ กินดุแล้วมันยังกินบ่แล้วก็จนคิดบ่ออกจักสิกินหยัง มันก็แกงปลากดใส่น้ำมันส้มในหม้อค่ะ กินได้ไหม
อิ่มเลย กินข้าวแล้วเนาะ ทองเนาะ
เขาลงไปลุมคนเบิดมา
ลงมาละ เอาอีกบ่ทอง
แล้วพ่อจังเงียบๆเอิ้นหน้าก็บ่ได้ยิน
พอละ เฮ้ยละ
แอฟซีว่าอยากขึ้นไลน์เด้อคนท้องให้
แม่นแล้ว
ง่ายเดียวหนึ่งยอมมาอยู่พี่น้อง
เป็นไรแล้วจะจบตรงนี้
มันห่อนในหรอก
มันเป็นแก๊สน้ำตาลไหล คือได้ใส่ชุดนี่ค่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะใส่ชุดนี่ค่ะ คือ เบิ่งครั้งแรกว่ามันบ่คือได้บัด เจ้าใส่ รูปว่าเอาเล็กลิงเนาะเจ้านะบัง คอยเอาเอานั่นก่อน
ทำเป็นอย่าง
เอาทั้ง
กิน
ปลาก็
เละๆเบิ่ง
เจ๊เจ้าก็กินตัวมันแข็งๆเลย
บ่ซีมันตัวมันเละมันหวาน
แม่งคม น้องนัดมาไหม เอาอีกบ่ทอง
ได้
คมมันบ่ บัวบักหนังบักหนังฮะ
คือบอกหวานๆเนาะสินำใส่น้ำใส่
แม่นออกขมๆจะแบบไร
หวานๆคือมื้อนั้นเนาะนัดเนาะ
แม่นแซ่บเนาะ
แซ่บ
ละมุนเนาะ อันนี้
หวานแบบ
ขม
ซื้อทุเรียนกับเสี่ยงเนาะ
เอาเข้าปากมันได้กับ แซ่บดินเนาะนัดมื้อนั้น
แม่น อันในกับอันนั้นก็แซ่บบ่ขมเลย
เอาบ่ หืม
เนาะ
พอแล้ว
ตัวข่อยเอาใหายอันนี้อันอะไรครับ
อิ่มละ
แซ่บเลย
เป็นหวานบ่นะ
แล้ว
อ่ะหวาน
หวานแซ่บ
ละมุนมาเลย
ซื้อหั่นแหละ
อันเดียวกันนะ
ตลาด
หั่นเดียวกันใช่ปะ
อยู่ในตลาดได้
เออจ้ะ
ไผขายอีตีบ่
เขาก็บ่จักเลย
คนเวียด สูง
ลาว
อ่ะอิ่มแล้ว
ลาวขาย
หรือว่าเขากินดูหลายแล้วอันนั้นบ่
บ่
บ่เกี่ยวบ่
อืม
น้องทองกับ
พี่น้องเอ้ย
ยอมแหละพี่น้อง เพิ่นว่าคมเพิ่นว่า
จับเลือกเอาอยู่จะสิเอาตัวใด
กินแล้วนะ อันนี้ไว้มันยังวันนึง
เม็ดใหญ่ๆ
บัวเดียวแล้วก็พอละ
ขม
อย่าแก้นั่นมาลงไปนะ
สำคัญนี่นะ
โอ้ยปันฮาสิเบิร์ด
เบี้ยของกันหมดเลย
ละ
เขาจะซื้อเล็กลิงเล็ก ปลาขาว
เล็กอ่ะ สีใส่ปอง20 บาทนึงหรอกพี่น้อง
9 บาทคือกันเด้อพี่น้องยังบ่ได้ซื้อลายเด้อเลย อันซื้อรถคารี่ไว้คู่หนึ่ง เอา
คอยซื้อลอตเตอรี่นะคอยซื้ออันนั้น
ซื้อและ ซื้อยัง
ซื้อใบหนึ่งตอนนั้นซื้อเล็กเพิงลอตเตอรี่ค่ะ
เออแม่ได้เลขพึ่งเนี่ยเขายังหมักน้ำกันมันก็น่าได้คันถือฮะ
กระถินมันก็มักมากเลย
56ของเพิ่น ของข่อย97 79เนี่ยเออ79
79บ่ของเจ้า
ลอตเตอรี่ข่อย
อ่ะนัดลาพี่ลาน้องจ้ะพี่
คลิปมันก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทผู้หวานแม่น้อยด้วยจ้า ขอบพระคุณอีกครั้งเด้อ
โอ้ยขอบคุณเด้อได้กินทุเรียนมื้อนี้
ลาไปก่อนจ้า เอากินกินอีกรสนะ
บ๊ายบาย บ่กินกัน